สวัสดีทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อี พี ที่น่าจะ เจ็ด แล้วนะครับ ของ Thought Experiment Simulator นะครับ เกมที่นำเอาการทดลองทางความคิดนะครับ มาอยู่ในรูปแบบของเกมเนี่ยแหละ ให้เราได้สามารถ interact กับมันได้ เลือกได้ว่าตอนไหนอยากจะทำอะไร ผ่านมาถึง หก อี พี ผมคิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะมีเรียกว่าความรู้เกี่ยวกับ Thought Experiment ระดับหนึ่งแล้วสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังใน อี พี นี้นะครับ ผมอยากจะ ขอความร่วมมือนะครับกลับไปฟังให้ผมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวของช่องนี้นะครับ โอเค วันนี้ครับเราอยู่กับ Thought Experiment ที่มีชื่อว่า SoritesParadox นะครับ หรือว่า Sorites เนี่ยผมหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ มันแปลว่า อ่านี่ครับ heap นะครับ ถ้าเราแปลเป็นภาษาอังกฤษในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะแปลได้ว่ากองพะเนินเทินทึกของบางสิ่งบางอย่าง หรือว่า heap เนี่ยแหละนะครับ The SoritesParadox นะครับ ก็เป็นเรียกว่าปริศนาที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ที่บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถสังเกตเห็นได้เลยนะ เออ ถ้าเราลองยกตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะพูดถึง เมล็ดข้าวเปลือกนะครับ ถ้าผมให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองโยนเมล็ดข้าวเปลือกลงบนพื้นเนี่ยเท่าไหร่กันนะ กว่ามันจะกลายเป็นกองพะเนินขึ้นมา เออ โอ้ บางทีอาจจะใช้ถึงเวลาถึงชาติหน้าเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าปริศนานี้จริงๆเนี่ยมันให้เรามุ่งเน้น และก็ท้าทายความเข้าใจของเราถึงขอบเขต และก็คำนิยามครับผม ว่าเท่าไหร่กันนะ ถึงจะเป็นกอง เท่าไหร่กันนะ สิ่งนี้ถึงจะเป็นสิ่งนั้น โดยมันเน้นถึงความยากนะครับของการ pinpoint อย่างชัดเจน การระบุอย่างชัดเจนนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ อืม ซึ่งถือได้ว่าเป็นปริศนาที่น่าสนใจไม่เบา ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจอกับใครกันบ้าง คนแรกครับเราไม่เจอไม่เคยเจอในเกมนี้มาก่อนนะกับเพลโตนะครับนักปรัชญาชาวกรีก ผู้ที่ก่อตั้ง The Academy นะครับแล้วก็มีผลอย่างมากเลยต่อปรัชญาตะวันตก แล้วก็เขาสำรวจความยุติธรรม ความสวยงาม แล้วก็ความเท่าเทียมนะครับโดยสนับสนุนโลกแห่งอุดมคติที่เรียกว่า beyond หรือว่ายากเกินกว่าเราจะหยั่งถึงด้วย sensory ทั้ง ห้า ของเรานะครับ เพลโตเนี่ยเขาก็มีทฤษฎีของเขานะครับที่พูดถึงเรียกว่าวิญญาณ สาม ส่วนนะครับแล้วก็ยังมีงานเขียนของเขาที่โด่งดังนะครับ The Republic นั่นเอง เขาตอบว่าเฮ้ยทุกคนวันนี้ฉันมีปริศนามาทายกับทุกคน มีชื่อว่า SoritesParadox มันกล่าวถึงเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยเมล็ดหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถกลายเป็นกองพะเนินเทินทึกได้เลยนะไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม มันไม่มีทางเป็นกองได้เลยเราจะจัดการปัญหานี้อย่างไรดี คนที่สองครับผ่านมาหลายครั้งแล้วนะที่เจอเขาก็นักปรัชญา อริสโตเติลนั่นเองนะครับนักปรัชญาชาวกรีกนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเมตาฟิสิกส์นะครับจริยธรรมศาสตร์ตรรกศาสตร์และก็วิชาวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินะครับคือเขาเนี่ยสนับสนุนมุมมองที่บอกว่าความรู้มันมาจากประสบการณ์ที่ผ่าน sensory ทั้งห้าของเรานะครับโอเคเขาก็ตอบไปว่าเอ้ยมันน่าสนใจนะดูเหมือนว่ามันจะท้าทายแก่นแท้ของการ categorize นะครับหรือการจำกัดเออใช้คำว่าอะไรภาษาไทยดีอ่ะแบ่งหมวดหมู่แล้วกันนะครับณจุดใดนะที่ปริมาณกลายเป็นคุณภาพ ณจุดใดกันนะที่ข้าวเปลือกหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดกลายเป็นกองข้าวเปลือกเออเราจะรู้ได้ไงเนี่ยแหละการ define หรือการให้ exact meaning นะครับหรือการให้ความหมายที่แท้จริงเนี่ยของแต่ละคนมันเลยไม่เท่ากัน สำหรับคุณผู้ฟังเนี่ยถ้าผมให้คุณผู้ฟังก่อกองฟางขึ้นมาเนี่ย คุณผู้ฟังก่อมาหนึ่งกองผมก่อมาหนึ่งกองเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่ากองฟางของเราเนี่ยคงหน้าตาไม่เหมือนกันแล้วก็ขนาดไม่เท่ากันเพราะคำนิยามของคำว่ากองเราของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน เพลโตก็เลยตอบกลับไปเลยครับว่าเฮ้ยโอ้น่าสนใจดูเหมือนว่ามันจะท้าทายแก่นแท้ของการบทจัดหมวดหมู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปริศนาเนี่ยท้าทายให้เราตั้งคำถามถึงวิธีการรับรู้การเปลี่ยนแปลงหรือว่า incremental change นะครับที่จุดไหนกันนะที่การเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะมันกลายเป็นของใหม่จากคำว่าข้าวเปลือกหนึ่งเม็ดสองเม็ดกลายเป็นข้าวเปลือกหนึ่งกองนะครับ อริสโตเติลก็เลยตอบกลับว่าและนั่นเองนะครับถ้าไม่มีคำจำกัดความที่ชัดเจนนะครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่ไอการเปลี่ยนแปลงไอจุดๆนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้น Laozi นะครับรู้จักกันดีนะครับผู้นำหรือผู้ก่อตั้งลัทธิเต่านะครับแล้วก็เป็นคนที่เขียนหนังสือนะครับเต๋าเต๋อจิงนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงการใช้ชีวิตให้ตรงกับลัทธิเต่านะครับหรืออาจจะโฟกัสไปที่ non action วูเว่ยการใช้ชีวิตให้มี ความสงบความสมดุลและก็สอดคล้องกับธรรมชาติเขาก็ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมันก็ค่อยๆเป็นของค่อยๆไปของมันอยู่แล้วนะเหมือนกับท่อนไม้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้แกะสลักเป็นประติมากรรมที่สวยงามเลยเมล็ดพืชแต่ละเมล็ดเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็มีคุณค่าที่เราอาจจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาจริงๆของเรานะแต่เราต้องมองเห็นด้วยตาภายใน เพลโตก็เลยตอบกลับไปเลยครับว่าเฮ้ยคุณกำลังจะเสนอว่าการรับรู้เนี่ยมันอยู่เหนือนอกเหนือจากลักษณะทางกายภาพเหรอเราจะสัมผัสได้ว่ามันเป็นกองได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเรารับรู้จากภายในงั้นเหรอ อริสโตเติลก็เลยตอบกลับมาครับว่าเอ้ยแม้ว่าการเข้าใจภายในเนี่ยมันมีอยู่จริงนะแต่ว่าเราก็ไม่ควรละเลย ไม่ควรละเลยความเข้มงวดของการจัดหมวดหมู่นะไม่งั้นเราจะเข้าใจซึ่งกันและกันได้อย่างไรล่ะเนาะถ้าเราละเลยแล้วมาบอกว่าเราต้องมองผ่านคุณภาพของภายในของเราอย่างเดียวเราจะอธิบายการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร Laozi ก็บอกว่าการจัดหมวดหมู่เนี่ยมันก็จริงนะแต่คุณสามารถจัดหมวดหมู่ของธรรมชาติได้หรอคุณจะสามารถจัดหมวดหมู่ของความลื่นไหลที่ไร้รอยต่อของธรรมชาติได้หรอ เจ้าตัวกองฟางเจ้าตัวกองทรายก็เช่นเดียวกัน การลัทธิเต๋าเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยเราจะสามารถวัดค่ามันได้อย่างแน่นอนได้อย่างไร เพลโตก็เลยตอบกลับไปเลยครับว่าเฮ้ยเนี่ยพาเรากลับมาที่ปริศนาของเรานะหากเรายอมรับว่าคำจำกัดความเนี่ยเป็นสิ่งที่พลิกแพลงได้แล้วก็ไม่นิ่งเนี่ยตรรกะอะไรล่ะจะมาใช้ตัดสินโลกที่อยู่รอบตัวเรา <laughs> จริงนะครับ Laozi ก็บอกว่าหรือบางทีเนี่ยเราก็แค่ต้องยอมรับว่าบางแง่มุมของความเป็นจริงเนี่ยควรถูก เรียกว่าตัดสินผ่านประสบการณ์ของเราไม่ใช่การแยกแยะด้วยอะไรบางอย่างที่ชัดเจน เพลโตก็ตอบนะ เฮ้ย แต่ถ้าหากปราศจากการแยกแยะหรือการจัดหมวดหมู่เนี่ย เราจะเรียกว่าทำมันให้เป็นปรัชญา หรือเราจะมาคิดกับมันได้ยังไง เราจะเอาอะไรยึด ถ้าผมคุยกับคุณผู้ฟังโดยที่เรามีความหมายของบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงกันเนี่ย คงจะคุยกันไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมครับ เราจะสามารถ เรียกว่า advanced knowledge หรือพัฒนาความรู้ไปอีกขั้นได้ยังไง ถ้าเราขาด การความการนิยามความหมายที่ชัดเจนนะครับเพลโตก็เลยบอกว่าดังนั้นการสนทนาเกี่ยวกับกองไอ้ heap และก็ grain เม็ดทรายเม็ดข้าวต่างๆเนี่ยเรากำลังพูดถึงคำถามที่ถูกสร้างขึ้นนะผ่านความเป็นจริงและก็ภาพลวงตา Laozi ก็เลยบอกว่าแต่ละเม็ดทรายที่เพิ่มไปยังกองทรายในสายตาของผู้สังเกตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงผู้สังเกตเนี่ยก็เป็นคงจะบอกได้เองแหละ ว่ามันเป็นกองเมื่อไหร่ถ้าสมมุติเราสองคนยืนดูเมล็ดทรายเมล็ดกองข้าวที่ถูก เรียกว่าโยนลงไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคงจะมีจุดหนึ่งที่คุณผู้ฟังพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเป็นกองแล้วและในขณะเดียวกันก็คงจะมีจุดหนึ่งที่ผมพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยนั่นน่ะเป็นกองแล้วซึ่งจุดของเราเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ เพลโตก็เลยตอบนะครับว่าดูเหมือนว่าการสนทนาของเราเนี่ยจะเป็นเพียงแค่เม็ดทรายจริงๆนะแล้วก็ไม่สามารถพาเราไปสู่แก่นแท้ของมันได้เลยเนาะซึ่งก็จริงนะครับทุกการสนทนาเนี่ยมันคงไม่มีคำตอบแล้วก็คงไม่มีเรียกว่าบทสรุปที่ตายตัวนะครับมันก็คงจะขึ้นอยู่กับว่าเรามุ่งเน้นหรือเรามองไปในทางไหน งั้นเดี๋ยวอย่ารอช้าครับเราไปเล่นกับเกมโหมดเกม sim mode กันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง
Oh, you're here. Splendid!
โอ้คุณมา แล้วสุดยอด
Just so you know,
เลยสงสัยคุยกันนานเกิน
this isn't our usual infinite running and collecting thing.
ไปนะครับ นี่ไม่ใช่เกมที่คุณจะมาวิ่งไม่มีวัน
It's more about pondering whether those diamonds you're collecting are, well,
จบนะครับ มัน เป็นการบอกว่าคุณจะต้องเก็บเพชรเนาะ
significant or not.
แล้วเมื่อไหร่
Enjoy the philosophical run.
ที่การเก็บเพชรเนี่ยจะเพียงพอนะครับ ก็ตามการทดลองเลยลองดูนะครับว่าคุณคิดว่าเพียงพอเมื่อไหร่ โอเคปกติเล่นเกมนี้ครับต้องดู mechanic นิดนึงว่าเราสามารถกดนิดเดียวเพื่อกระโดดสั้นกดนิดเดียวเพื่อกระโดดยาวได้หรือไม่แต่เหมือนกับว่าจะไม่ได้นะครับเกมนี้ถ้าเรา
Oh no!
กระโดดแล้วก็คือกระโดดยาวเลยนะครับ
The dino tipped over an obstacle! But hey, you collected some diamonds.
โอ้ คุณ ชนเข้ากับบางสิ่งบางอย่าง
Now the big question. Do you consider this a
คำถามก็ คือ คุณคิดว่า
of diamonds?
เพชรที่คุณเก็บมา เนี่ย
You have two options.
เป็นกองหรือยัง
One, press the right button to restart and keep collecting from where you left off.
คุณมี สองทางเลือกครับ ทางเลือกที่หนึ่งเริ่มใหม่
Or two,
แล้วก็เก็บต่อ จากสิ่งที่คุณมีมาแล้ว
press the left button to verify if you've collected a
อันที่สองครับ ก็คือการ
Just a heads up, if you verify and it's not a heap,
กดส่งแล้วกันกดส่ง เพชร นะครับเพื่อมา ดูว่าเพชร
your diamonds will be halved.
ที่คุณมีเนี่ย
Choose wisely.
ครบหรือยังถ้ามันยังไม่ครบเนี่ยมันจะถูกหารครึ่ง ซึ่งแน่นอนครับจากสิ่งที่ผมบอกไปนะครับว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกครั้งมันต้องการคำนิยามใช่ไหมผมยังไม่รู้เลยนะว่าเขาให้เก็บเพชรกี่อันแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่ากองเขาหน้าตาเป็นยังไงงั้นครั้งนี้ผมอาจจะ กดส่งไปก่อนแล้วกันนะเพื่อดูว่าไอ้สิ่งที่ผมเก็บเวลาที่ผมเล่นมาเมื่อกี้
Not quite a heap.
โอ้โห ได้นิดเดียวเองนะ แสดงว่ากองของเขาเนี่ยคือเส้นเมื่อกี้
Half your diamonds are gone.
อืม เห็นไหมครับ แค่เท่านี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย คำนิยามของกองในเกมนี้ที่ให้มาเนี่ย มันเป็นยังไง เท่าไหร่ที่มันเรียกว่ากองนะครับ ผมก็อาจจะพอประมาณการได้แล้ว โอ้ผมอาจจะต้องเล่นด้วยเวลาแล้วก็การเก็บเพชรแบบเมื่อกี้ไปอีกประมาณสัก สี่ห้า เท่าเนาะเออแล้วผมอาจจะได้ mechanic เกมเหล่านี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกดขึ้นและกดลง ทันทีเพื่อเป็นการพุ่งลงมานะ
Looks like we're back here again.
ครับ
How's that diamond collection coming along?
อ่ะตายอีกแล้ว
Ready to restart?
เก็บเพชรไปถึงไหน แล้วล่ะ
Or feeling brave enough to check for a heap this time?
พร้อมจะ เริ่มใหม่ไหม หรืออยากจะเช็คแล้ว โอ้ถ้าเช็คเราต้องเสียไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
Restarting.
ผมรู้แน่นอนว่าเมื่อกี้นะยังไม่มี
Not bold enough to check that heap?
ทางถึงแน่นอนนะครับ งั้นเราไปเก็บกันต่อเลยครับ ในจุดนี้ผมอาจจะ speed up ให้นะครับ เพื่อไม่ต้องมานั่งเก็บกันถ้าไม่นานมาก เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าผมจะตายสักกี่ครั้งในการเก็บเพชรจนกว่ามันจะเป็นกองนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้น่ะน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ตัวเพชรของผมเนี่ยน่าจะพอแล้วแหละ ก็ อีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน เพราะมันคงเดายากนะครับ เนื่องจากมันไม่มี มาให้ดูเนาะว่าเราเก็บได้กี่เพชรแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะถึงจุดที่เป็นกองสำหรับผมแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นกองนิยามเดียวกันนะครับ กับทางที่เกมเนี่ยกำหนดมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งชนเข้าไปใน อุกกาบาตแล้วกันอะ อ่ะ ไม่ตายด้วย อ่ะ ชนเลย
Well, here we are,
เอาละกลับมา แล้ว
pondering the meaning of heap once more.
กลับมาหาความหมายของคำว่ากองอีกแล้ว
Diamonds in hand, what's your next move?
คุณมีเพชรในมืออยู่แล้ว
Decisions, decisions.
ไหนบอกสิว่าคุณจะทำยังไง ผมก็แน่นอนครับ ส่งเพชรเลยนะครับ แน่นอน มาลุ้นกันว่าเพชรของเราเนี่ย จะได้หรือยัง โอ้ เป็นกองได้ไม่ยากเลยนะ น่าจะง่ายๆเนาะ อืม อ่า ผมว่าเป็นกองแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
Congratulations!
เป็นกอง แน่นอนนี่ได้กองแล้ว
That's quite an achievement.
เอาล่ะ
You've made a heap.
เพราะฉะนั้นเรา ได้กองพะเนินเทินทึกมาแล้ว
Now we'll clear all those diamonds and you can start fresh.
ทีนี้เราก็มาเริ่มกันใหม่ได้เลย
Feel free to try again or explore other thought experiments for a different challenge.
นะครับ อาจจะเริ่มใหม่ ก็ได้หรืออยากจะลองเปลี่ยน challenge นะครับ ข้ามไปเล่นด่านอื่นก็ได้ งั้นผมว่าเราน่าจะเพียงพอแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากลับไปคุยกันเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับตัว ปรัชญานี้นะครับ เอาล่ะครับ เป็นไงบ้างครับกับเนื้อหาของวันนี้ของเรา คิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะได้เห็นภาพไปไม่มากก็น้อยเลยนะสำหรับเรื่องของฮีปต่างๆนะครับ หรือว่าเอ๊ะการเปลี่ยนแปลงของการที่มันเป็นจำนวนเล็กๆ แล้วกลายเป็นจำนวนใหญ่ๆนะครับ ซึ่งถ้าเราจำกันได้นะครับ เนื้อหาที่ทั้งสามคนคุยกันเนี่ยจะเผยให้เห็นความขัดแย้งเลยนะ ของการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนนะครับของอริสโตเติลใช่ไหมกับความเป็นธรรมชาติของเต๋าเนาะจริงๆก็โอ้โหทั้งสามคนนี้ก็มีความคิดที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับขณะที่การกำหนดของอริสโตเติลเนี่ยมันทำให้เป็นโครงสร้างเนาะแล้วก็เกิดความชัดเจนแล้วก็เรียกได้ว่าการเข้าใจกันในคนหมู่มากแล้วก็กลายเป็นความรู้จริงๆได้ด้วยนะแต่ในทางกลับกันเนี่ยเล่าจื๊อกลับเตือนว่าเฮ้ยในเมื่อชีวิตมันเป็นการไหลไปตามธรรมชาติแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเราจะมาแบ่งแยกมันออกทำไม เอ๊ะงั้นสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้คืออะไรครับปริศนาของโซไรส์นะครับไม่ใช่เรียกว่าไม่ใช่ความอยากรู้ทางปรัชญาอย่างเดียวนะแต่มันมีผลกระทบต่อความจริงด้วยนะในการที่เราจะไปสื่อสารกับคนอื่นหรือการที่เราจะทำความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างนะครับว่าเท่าไหร่มันจะพอสมมุติว่าถ้าวันนี้คุณผู้ฟังอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งมากเลยแต่ว่าร้านค้าไม่บอกราคาเนี่ยโอ้โหเป็นปัญหาหนักนะเออเราจะรู้ราคาของกระเป๋าได้ยังไงถ้าร้านค้าไม่บอกราคาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเงินเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยพอหรือไม่พอใช่ไหมโอ้ต้องเก็บไปแล้วเอาไปยื่นแล้วน่าจะพอหรือไม่พอมันคงเป็นเรื่องยากงั้น currency หรือว่าตัว ตัวเงินเนี่ยมันเลยมีการกำหนดขึ้นมานะว่าสิ่งนี้สามบาทสิ่งนี้ห้าบาทเพื่อที่เราจะสามารถมีขอบเขตเดียวกันและความเข้าใจที่ตรงกันได้ เพราะฉะนั้นครับถ้าจะให้ลองสรุปเรื่องนี้นะครับก็อาจจะสอนว่ามันสอนชีวิตเรานะครับว่ามันไม่ใช่แค่ขาวและดำ มันไม่ใช่แค่ซ้ายกับขวาไม่ใช่แค่พอไม่พอมีไม่มีแม้แต่กระทั่งไอ้เมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นกองกับไม่เป็นกองนะแต่เป็นกองการระบุเป็นกองเนี่ยยังมีลึกลงไปอีกนะว่าแบบนี้เป็นกองของฉันเป็นกองของเธอเท่าไหร่คือเป็นกองงั้นชีวิตครับมันคือพื้นที่สีเทา นะครับการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยมันค่อยๆหล่อหลอมกับประสบการณ์และความเข้าใจของเราจนมันกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ต่างกันไปถูกต้องไหมฮะ แต่ละคนมีความรู้ที่ต่างกันไปแต่ละคนมีความสังเกตที่มันต่างกันไป งั้นมันเป็นไปได้ยากมากเลยที่เราทุกคนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับความเป็นจริงของโลกนี้นะครับก็คือการยอมรับความลื่นไหลและการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลาและแต่ละขั้นตอนนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับผมว่าการทดลองของ อี พี นี้เนี่ยคงจะทำให้เราเข้าใจโลกของเราหลายๆอย่างมากขึ้นเลยนะแล้วการที่เรามุ่งเน้นไปเรื่องของการหาคำตอบว่าโลกนี้เป็นอย่างนี้โลกนี้เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันคงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เลยนะแล้วเผลอๆเนี่ยมันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไปเปล่าๆแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่สามารถมาบอกว่าเอ้ยปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องระบุมันหรอกบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องการความ precise แต่บางอย่างเนี่ยก็ต้องการ flexibility เนาะหรือว่าความอารมณ์อร่วยเช่นเดียวกันงั้นขอให้คุณผู้ฟังเนี่ยเลือกใช้ได้ถูกนะครับว่าเรื่องอะไรแล้วก็กรณีไหนที่คุณผู้ฟังจะยืดหยุ่นกรณีไหนที่คุณผู้ฟังจะต้องชัดเจน ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วครับผมว่าเราน่าจะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขแล้วก็สอดคล้องกับ harmony ของชีวิต ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันถึง อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับเราผ่านมาครึ่งทางของตัวเกม Thought Experiment แล้วนะเดี๋ยวหวังว่าทุกคนนะกันยังติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง subscribe ไปให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไปที่เราจะออกมาเล่นเกมแบบนี้กันทุกวันพุธนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมมาถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากครับ